สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสอง และก็วันนี้อยู่กับนี่เลยรถ SUV ที่ประหยัดมากๆ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ คันนี้เป็น CRV ค่ะ 2.0 ไฮบริดค่ะ ปี 2022 รถใหม่มาก เดี๋ยวพาชมโดยรวมรอบคันเช่นเคย มากันเลย เช่นเคยนะคะกุ๊กกิ๊กพาชมโดยรวมรอบคัน คันนี้นะคะเป็น CRV 2.0 HEV ค่ะ รุ่น ES ค่ะ ยังไม่ท็อปนะ แต่ว่าออปชั่นคือจัดเต็มมาเลย ใครกำลังตามหาอยู่แวะเข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม 77 ค่ะ คันนี้นะคะไมล์ 81,000 ค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เขาบอกประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ไฮบริดแรงม้าสูงถึง 207 แรงม้าเลย ไฟหน้าสวยแล้วนะคะ มีไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ เป็น LED แบบ full option มาเลย กระจังหน้าใหญ่ ๆ นะคะ พร้อมโลโก้ตัว H ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะคะ ออปชั่นครบนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะ แล้วก็ด้านท้ายด้วยมีกล้องนะคะ ระบบ Honda Sensing มีครบแล้ว แผลฉีกขาดเข้าตัวรถตัวถังไม่มีเลย สวยมากๆ คันนี้ป้ายแดงประมาณ1.5 ล้านกว่าๆนะ วันนี้ประหยัดไปแล้ว 300,000 กว่าเลย เดี๋ยวกูกิ๊กแจ้งราคานะคะ ซีรีส์ยางนะ คันนี้นะ 235 60 R18 ค่ะ แม็กนะ แม็กขอบ 18 สีดำนะคะ รถแม็กขอบสีดำตัดกับสีขาวคือแบบขึ้นมากนะคะ เดี๋ยวซิลดูปียางให้นะ คันนี้ได้ยางปี 2024 รถปี 22 นะ ได้ยางปี 2024 ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ โดยรวมรอบคันสวยมาก มีร่องรอยบ้างนิดหน่อย แต่หนูว่าโดยรวมแล้วคือปรับสภาพนะ สปานะ ทำความสะอาดส่งมอบได้เลยคันนี้สวยๆ มาค่ะ ยังไม่ขึ้นห้องโดยสารนะ เดี๋ยวกูกิ๊กพาไปดูฝั่งนู้น เนี่ยให้เห็นโดยรวมรอบคัน อ่ะ ต่อมาที่ด้านท้าย ด้านข้างนะคะ ก็จะมีบันไดข้าง แต่ว่าตัดโครเมียม ตัดโครเมียมแบบนี้เลย สวยมาก มาที่ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายก็ที่แจ้งไปมีกล้องรอบคันนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ อีก 4 จุด มีสปอยเลอร์ที่ทำให้รถดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว แล้วก็ครีบฉลาม เสาอากาศเป็นครีบฉลามคือแบบมันเข้ามาก มันดูพรีเมียม มันดูฮารุฮารามากค่ะพี่ๆ เดี๋ยวน้องเปิดท้ายให้ดูนะ เป็นรุ่น ES ค่ะ แต่ว่าได้ไฟฟ้า ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ หนูว่าคุ้มแล้วสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เปิดมาคือกว้างมาก SUV ตัวจริงนะคะ 5 ที่นั่งนะ ดูความสวย โฟกัสเนาะ รีบก่อนฝนจะมาค่ะ ความสวยความเดิมลูกค้าสามารถขอเช็คประวัติกับกุ๊กกิ๊กได้นะคะ ทั้งเช็คระยะแล้วก็ประกันภัย อยากได้รายละเอียดทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย สวยมาก ประหยัดน้ำมันจริงๆนะ แล้วเบาะแถว2นะคะ สามารถเอนลงมาได้อีกหนูเอนฝั่งนี้ไว้ให้ดูนะคะ ก็คือสามารถ ปรับเอนมาสมมุติว่าท่านที่นั่งโดยสารเดินทางไกลๆนะคะ มันก็ลดอาการเมื่อยล้าได้อีก แล้วก็สามารถพับเบาะนะ จะแบ่งเป็น 40-60 พับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ และรุ่นนี้มีปูผ้ายางท้ายมาให้แล้วนะคะ ทุกอย่างได้ยังไงไปอย่างนั้นนะ พี่ๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปชมโดยข้างในกันนะคะ ห้องโดยสารมาเลย แล้วก็ดูความสวยฝั่งนี้ อย่างที่แจ้งไปไม่มีแผลฉีกขาดเลยค่ะพี่ๆ คือกริบมากๆเลยไปเดี๋ยวไปดูข้างในห้องโดยสารกัน ห้องโดยสารคุมโทนดำนะคะ แต่ว่าความเป็น CRV ขาดไม่ได้ก็คือลายไม้ที่มันจะให้ความหรูหราพรีเมียมกับตัวรถมากขึ้นนะคะ นี่เบาะหนังตึงเรียบมากๆ ห้องโดยสารดูดิ คันนี้จะมีสลูปด้วยนะ เดี๋ยวเปิดสลูปให้ดู สลูปเนี่ยได้มาถึงแถว2เลยนะคะพี่ๆ หลังคาสะอาดสะอ้านนะ เบาะเรียบตึงไม่มีขาดเลยพี่ๆขาสวยมาก มีช่องชาร์จไฟ มีช่องสำหรับ USB 2 ช่อง แล้วก็มีแอร์แล้วนะคะ แยกอิสระให้3โซนเลยนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับ สวย กุญแจเป็นแบบ smart key นะคะ อัจฉริยะกุญแจ2ดอกไม่เก็บอุปกรณ์ให้อย่างดี ทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะคะ ดูสวยมาก เบาะไฟฟ้าทุกฟังก์ชันใช้งานได้หมด มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แต่ไม่ขาดโดยรวมกุ๊กกิ๊กว่า 80-90% ไปดูคอนโซลกัน คอนโซลสวยมาก ตัดลายไม้นะคะ รวมทั้งแผงประตูมือจับอีก4ด้าน 4 บานนะคะ นี่ ระบบ Honda Sensing มีครบแล้วนะ เซ็นเซอร์ต่างๆ ในขณะถอยจอดเตือนก่อนออกนอกเลนเบรกฉุกเฉิน มีครบหมดแล้วอ่ะ ก็คือมี Honda Sensing ด้วย แล้วมาอยู่แค่ 81,449 ค่ะ กระจกตัดแสงออโต้ แล้วก็นี่ ม่านเป็นแบบไฟฟ้านะพี่ๆ ช่วยได้แบบช่วยให้อารมณ์แบบหรูหรา ห้องโดยสารกว้างแล้วคือไม่ได้ได้แค่ฝั่งคนขับ ได้ไปจนถึงห้องโดยสารแถว2นะคะ มันจะได้มันกว้างอ่ะ เป็นแบบพาโนรามาคือเปิดได้จริงนะ เอาไว้ดูดาวอะไรก็ว่ากันนะคะ แต่กลางวันเนาะไม่น่า เดี๋ยวหนูปิดก่อนนะ ดูดิ สวยจริงๆค่ะ ใครหาอยู่ก็มาดูได้นะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างมาค่ะ พวงมาลัยสวยมากเลยนะ แล้วก็เครื่องยนต์ด้านหน้าฝากโปรงจะเป็นแบบค้ำโช้คอย่างนี้ค่ะ สุภาพสตรีรูปตัวเล็กตัวน้อยกระจ้อยร่อยสามารถเปิดได้ และดูความเดิมของน็อตคันนี้คือรถปี 22 นะคะ ปี 2 ขออภัยค่ะ รถปี 23 ใหม่มากๆ ทุกอย่างที่เดิมเป๊ะๆนะคะ ขอไฟล์ประวัติกุ๊กกิ๊กได้นะ สนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้ เครื่องเดินนิ่งเงียบเรียบแบบนี้เลย แล้วดูความเดิมน็อตทุกตัวอยู่ที่เก่านะคะพี่ๆ อยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมทักหากุ๊กกิ๊กได้เลย แจ้งราคาเลยค่ะ คันนี้ 1,269,000 ประหยัดกว่าป้ายแดงไปแล้ว 300,000 นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยซื้อสดไม่มี VAT เพิ่มแล้ว ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็ทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยค่ะ เข้ามาดูรถได้ทุกวันที่เพชรเกษม 77 นะคะ มาที่นี่นะพี่ๆอยากจะเอารถขึ้นฮอยที่ศูนย์บริการได้เลย อยากตรวจเช็คช่วงล่างด้วยตัวเองให้เห็นกับตาก็ที่นี่เลยค่ะเพชรเกษม 77 จริงใจ VE Used Car นะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กไปก่อนเติมหรืออยากได้รายละเอียดรุ่นไหนทักหากุ๊กกิ๊กได้เลยค่ะ วันนี้บ๊ายบาย